คุณผู้ชมคะทางด้านของพลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะไปตรวจสอบบ่อนการพนันแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเรียกว่าบ่อนบางใหญ่ค่ะโดยมีการเร่งประชุมขยายผลนะคะซึ่งท่านก็เปิดเผยว่าเจ้าของบ่อนตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธอยู่ค่ะพร้อมกับล่าสุดมีการสั่งย้ายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเข้ามาช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะก็มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าคำสั่งนี้น่าจะออกภายในวันนี้ค่ะ พลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งลงพื้นที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบบริเวณโกดังบ่อนพนันซึ่งตั้งอยู่ในเนื้อที่มากกว่าสองไร่ภายในหมู่บ้านพระปิ่นสามตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะพร้อมทั้งมีการประชุมรับฟังความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี โดยการลงพื้นที่ตรวจสอบในครั้งนี้ได้มีการตรวจสอบทุกซอกทุกมุมเลยภายในโกดังบ่อนการพนันเนี่ยนะคะโดยตรวจสอบห้อง วี ไอ พี ทั้งหมดสามห้องและได้ทำการปลดกุญแจบริเวณประตูหลังโกดังที่นักพนันใช้ในการหลบหนีโดยประตูนั้นมีการล็อกโซ่คล้องกุญแจเอาไว้และตรวจสอบห้องโกดังด้านหลังที่เตรียมขยายผลเพื่อเปิดใช้บริการด้วย โดยจริงๆแล้วเนี่ยห้องด้านหลังเขากำลังจะจัดทำพื้นที่ขยายพื้นที่ใช้เป็นพื้นที่ให้บริการนักพนันเพิ่มเติม และมีการใช้โดรนบินเก็บภาพพื้นที่ทั้งหมดโดยรอบบริเวณดังกล่าวทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บรวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดเหตุทั้งหมดประกอบกับการพิจารณาในชั้นสอบสวนด้วยค่ะ พลตำรวจโทอัคราเดชท่านกล่าวว่าวันนี้มาตรวจสอบพื้นที่ที่จะตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจปลัดจังหวัดก็ได้ลงมาดูพื้นที่ด้วยกันเพื่อมาเก็บข้อมูลว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็มาดูด้วยว่าเรื่องของผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างผู้กระทำความผิดเรื่องนี้จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเพิ่มเติมด้วย ส่วนเรื่องของนักการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นั้นทางด้านของพลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรีค่ะท่านบอกว่ายังไม่ได้มีการรับร้องเรียนแต่ว่าจะตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะส่วนเรื่องนักการเมืองถ้ามีจะดำเนินการตามปกติตรงไปตรงมาซึ่งบ่อนนี้จะต้องถูกปิดอย่างแน่นอน พลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรีท่านบอกว่าสุดท้ายนี้ได้สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีมาช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตรวจสอบขยายผลทุกอย่างให้รอบคอบรัดกุมถ้ามีผลคำสั่งก็น่าจะออกภายในวันนี้ค่ะ
ครับประเด็นพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ นะวันนี้ผมต้องมาตรวจดูพื้นที่นะที่ ถูกจับกุมที่ใช้ในการกระทำความผิดนะตามพรบการพนันนะที่พนักท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ ท่านได้ เดินทางมาเป็นหัวหน้าชุดจับกุมด้วยตัวเองนะผมได้รับคำสั่งจาก ท่าน รักษาราชการแทนผู้การตำรวจแห่งชาตินะให้ มาทำการตรวจสอบพื้นที่เนื่องจากท่านออกคำสั่งให้ผมเป็นหัวหน้าชุดในการตรวจสอบ ดูในเรื่องของความผิดดูในเรื่องของ ความรับผิดชอบว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับวันนี้ก็ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องนะ ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตำรวจหรือหน่วยงานข้างเคียงทางท่านปลัดจังหวัด ก็ได้มาดูพื้นที่ด้วยกันนะเพื่อที่จะนำไปเป็นข้อมูลในการที่จะหนึ่งในการที่จะสั่งการในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะว่า เรื่องราวเป็นยังไงอันที่สองคือไปดูพิจารณาในความผิดของผู้เกี่ยวข้องนะในสามก็คือมาดูในเรื่องของข้อกฎหมายนะแล้วก็ในเรื่องของความผิดอื่นใดที่นะผู้ประกอบ ธุรกิจด้านนี้นะผู้กระทำความผิดด้านนี้จะต้องรับโทษเพิ่มเติมแล้วก็จะต้องสืบสาวเราเรื่องว่ามีกระบวนการหรือมีขั้นตอนหรือว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรครับณขณะนี้ก็ มีการทยอยฟ้องไปนะ ซึ่งฟ้องไปแล้วทั้งหมดสองร้อย สี่สิบกว่ารายเศษนะฮะ ซึ่งจากจำนวนนักพนันที่ถูกจับกุมได้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปดรายนะฮะ ในนี้ในนี้ผมเชื่อว่านักข่าวสื่อมวลชนหรือหลายคนก็ทราบอยู่ว่าในหนึ่งในนั้นนะเป็นเป็นผู้ดำเนินการนะถือว่าเป็นผู้จัดให้มีการละเล่นนะครับ ทุกคนก็รู้อยู่ว่าว่าอยู่ในนี้แต่ว่าเท่าที่ทราบมาว่า ในการให้ถ้อยคำยังให้ถ้อยคำปฏิเสธอยู่นะซึ่งผมว่าไม่ยากในการที่เราจะสืบสาวหาหาข้อเท็จจริงในการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานครับมีอิทธิพลหรือไม่มันต้องมาดูว่าอิทธิพลแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไม่อย่างไรนะแต่ว่าถามว่าเป็นผู้ที่ ชอบอยู่ในวงการนี้นะน่าจะใช่นะครับก็ตรงนี้ต้องมาพิสูจน์ครับต้องมาพิสูจน์นะเดี๋ยวผมจะไปสั่งการที่สภ.บางใหญ่ว่าเราต้องพิสูจน์อะไรบ้างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องวงจรปิดนะที่นะเดี๋ยวผมต้องไปดูว่าได้ส่งมอบมาให้มาเป็นของกลางหรือยังนะเพราะต้องดำเนินการตามปวิอาญาในเรื่องของกฎหมายรักษาพยานในเรื่องของของกลางการสอบสวนหรือว่าแม้กระทั่งการบันทึกต่างๆนะก็จะต้องเรามาดูว่ามันมีสิ่งใดที่สามารถที่จะนะนำมาใช้ในการนะชี้ชัดนะนำมาใช้ในการที่จะดูเรื่องของความผิดอื่นใดเพิ่มเติมอีกครับคือในเรื่องของพรบฟอกเงินนะมันเป็นเรื่องของตามมาตราสามพรบฟอกเงินอยู่แล้วนะซึ่งในส่วนของวงเล็บเก้านะในเรื่องของการพนันจัดให้มีการเล่นการพนันเนี่ยตรงนี้มันเข้าอยู่แล้ว เราผมได้สั่งการไปแล้วว่าให้ สอบสวนขยายผลนะและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้นำไปสู่และนำไปให้ถึงถึงว่ามีใครเกี่ยวข้องนะเพื่อทำการตามกฎหมายตามพรบฟอกเงินด้วยครับก็ได้ยินมาอย่างนั้นเช่นกันครับว่าเดิมทีเขาเคยมี ประกอบธุรกิจผิดกฎหมายอย่างนี้ในพื้นที่กรุงเทพแต่เท่าที่ทราบว่าในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยท่านผบตรนะรวมทั้งท่านรักษาการและการผบตรปัจจุบันนะท่านคุมงานด้านด้านงานป้องกันปราบปรามท่านเข้มงวดกวดขันมาตลอดทางผู้การนครบาลก็กำชับตลอดแต่ครั้งนี้เราต้องมาดูว่าเล็ดลอดออกมาที่ในพื้นที่ขอบตะเข็บของ นครบาลเนี่ยในส่วนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะเป็นการเล็ดลอดหรือมีความตั้งใจหรือมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรครับ เราดูทั้งประวัติในอดีตครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะซึ่งจากเท่าที่ทราบมาที่น้องสื่อมวลชนถามเมื่อสักครู่เราดูประวัติแล้วเคยต้องโทษมาสองครั้งนะครับตอบเป็นข้อๆนะฮะข้อแรกบ่อนใหญ่แน่ นะ ผมรับราชการมาอยู่ในสายงานปราบปรามมาทั้งชีวิต ยังไม่เคยจับได้เยอะขนาดนี้เลยนะหลายที่ที่ผมไปจับเองตอนอยู่กองปราบนะได้เต็มที่ก็สองร้อย นะสามร้อยกว่าเนี่ยรวมทั้งที่มีเล็ดลอดมีปิ้นออกไปบ้างเนี่ยผมถือว่าใหญ่มากใหญ่ที่สุดนะครับส่วนในเรื่องที่น้องสื่อถามเมื่อสักครู่ว่ามีนักการเมืองหรือใครเข้ามาเล่นไหมตรงนี้เรายังไม่ได้ยินเลยครับนี่นี่เป็นนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินนะแต่ไม่เป็นไรนะถ้ามีใครเกี่ยวข้อง ถ้าเรามีการสืบสวนขยายผลหรือมีการตรวจสอบแล้วชัดเจนอย่างไรนะเราก็ดำเนินการนะตรงไปตรงมาครับ รอยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ครับว่าต้องศูนย์พันแน่นอนครับ เมื่อวานท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านก็ได้ ไปให้ แนวทางในการปฏิบัติราชการของสำนักงานชาตินะแล้วหลังจากนั้นนะท่านก็ได้ได้สั่งการแล้วว่าในเรื่องอะไรบ้างนะที่ต้องเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนซึ่งในเรื่องของบ่อนการพนันนะถือว่าเป็นหนึ่งในข้อสั่งการของท่านครับ และนะท่านรักษาราชการผบตรนะพลเอกกิรติพันธ์เพชรท่านได้กำชับนะมีการประชุมเมื่อวานนะ ในส่วนของผู้บริหารของสำนักงานชาติด้วยรองผบผู้ช่วยผบรวมทั้งผู้จัดการทุกท่านรับทราบและมีการ conference อยู่แล้วว่า นะเวลานี้นะในเรื่องของการพนันนะโดยเฉพาะบ่อนการพนันมันต้องไม่มีครับนักเล่นผู้เล่นนะคนมันชอบมันก็ต้องพยายามที่จะหาหนทางแหละครับเพียงแต่ว่ามันต้องมาดูว่าปรบมือข้างเดียวจะดังหรือเปล่านะและอีกอย่างก็คือเมืองไทยนะตอนนี้ ผมสนับสนุนนะครับที่จะต้องเปิดให้มันมีอะไรที่มันถูกต้องทันทีนะประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นเขามีหมดแล้วนะถ้าเปิดอย่างนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ผมว่านะ เป้าทั้งหมดที่มาลุมทึงกันอยู่มันจะเปลี่ยนไป ผมไม่ได้สนับสนุนให้เป็นการพนันถูกต้องนะผมสนับสนุนให้ทำอะไรที่มันถูกต้องครับผมผลักดันสนับสนุนสิ่งที่นะคิดว่ามันสามารถที่จะทำให้ถูกต้องได้นะและมันเกิดประโยชน์กับ กับบ้านเมืองได้ผมสนับสนุนครับ ผมทราบว่าในส่วนของ สภาเขามีการพิจารณาเป็นกรรมาธิการศึกษาเรื่องนี้กันอยู่ครับคุณเห็นตลก็ ถ้าสามารถทำได้นะโดยไม่กระทบกับสิ่งใดนะและสามารถที่จะนำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะมาทำให้มันถูกกฎหมายได้นะโดยมีหลักการทุกอย่างไม่กระทบกับใครแล้วมันเกิดประโยชน์กับประชาชนเกิดประโยชน์กับประเทศชาติและสามารถที่จะทำให้ตำรวจของผมเนี่ยนะไม่ต้องไปเพ่นพ่านไม่ต้องไปทำเล็ดลอดอย่างอื่นนะผมยินดีครับทุกคนพร้อมสนับสนุนครับพื้นที่ถ้าจับกุมแล้วนะเราถือว่าเป็นพื้นที่หวงห้ามครับอยู่ในความรับผิดชอบของพนักงานสอบสวนแล้วครับนะและในขณะนี้เดี๋ยวสักครู่ผมจะไปประชุมผมก็จะกำชับเพิ่มเติมครับเพราะเรายังต้องตรวจสอบพยานหลักฐานอีกหลายอย่างก็ต้องดูว่าคนเข้าออกนั้น ยังต้องไหว้วานให้เขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างอยู่นะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปกำชับว่าจะต้องรักษาสถานที่เกิดเหตุยังไงทรัพย์สินเขายังคงอยู่ไหมนะหรือบางเรื่องครับอยู่ใน ข้อสั่งการที่ต้องคุยครับว่าสถานที่นี้เป็นของใครนะแล้วก็ เป็นการได้มาโดยการซื้อหรือการเช่านะผู้ให้เช่ารับทราบไหมว่าจะมาใช้เช่าแล้วในการกระทำผิดกฎหมายนะถ้าผู้ให้เช่ารับทราบรับรู้ก็ถือว่ามีการมีส่วนร่วมครับ ก็ต้องมองไว้ก่อนว่าหมู่บ้านจัดสรรนะฮะเขามีการอยู่กันหลากหลายรายนะเส้นทางที่อยู่นั้นเป็นเป็นที่ ส่วนบุคคลหรือเส้นทางสาธารณะ มันต้องมาตรวจสอบครับอย่าเพิ่งไปมองว่าใครจะมีส่วนเกี่ยวข้องเรามองจากพื้นที่จุดที่เกิดเหตุก่อนต้องพิสูจน์ฮะต้องพิสูจน์ครับผมได้กำชับท่านรองผู้บัญชาการไปว่าเดี๋ยวนำภาพถ่ายทั้งทางอากาศแล้วในแผนที่เกิดเหตุให้มาพิสูจน์ว่าจุดไหนนะว่ามีมี เส้นทางไปไหนมาไหนบ้างและมาดูว่ามีใครให้การสนับสนุนหรือมีใครมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องสอบครับ เพื่อพิสูจน์ครับปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของเลยนะฮะ ทุกคนให้การปฏิเสธหมดครับนะดังนั้นคำถามที่น้องถามเมื่อกี้มันยังไม่เกิดขึ้นครับในส่วนตำรวจเพิ่มให้ผมก็น่าจะดูได้กำชับไปนะผมสั่งการไปนะซึ่งท่านรักษาการ ผู้การตำรวจแห่งชาติได้กำชับว่านะต้องทำให้จริงจังนะครับซึ่งมาตรการตรงนี้นะมีทั้งมาตรการในเรื่องของการปกครองบังคับบัญชาตามคำสั่งสำนักงานชาติที่หนึ่งสองหนึ่งสองรวมทั้งคำสั่งสำนักงานชาติที่สองสามสี่นะ ทับห้าแปดนะซึ่งมีระบุอยู่แล้วว่าหน้าที่ในการที่จะสืบสวนหน้าที่ในการป้องกันหน้าที่ในการที่จะจับกุมนะแต่ละระดับมีอะไรบ้างนะ ในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องทุกคนจะต้องดูอะไรนะดังนั้นดังนั้นนะ ในการที่จะมาตรวจสอบทุกอย่างซึ่งผมเป็นประธานการตรวจสอบผมต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วว่าต้องต้อง เข้มข้นแน่นอนครับเข้มข้นแน่นอนนะและในส่วนที่สองคือนะถ้าหากพบหากพบหรือนะ มันการยืนยันยังไม่ชัดเจนก็ต้องมาดูว่าในเรื่องของการปล่อยปละละเลย ต้องมาดูถึงการที่จะมาตรวจสอบต้องมาดูถึงเรื่องของของการที่จะสนใจใส่ใจในพื้นที่หรือไม่นะมีผู้ที่มาลักลอบเล่นจำนวนมากขนาดนี้นะมีชุมชนเกิดใหม่ขึ้นมาหนึ่งชุมชนขึ้นมานะมันต้องมีการสัญจรไปมามีรถเข้าออกนะมีน้ำมีไฟต้องใช้มากมีอาหารการกินด้านข้างเยอะนะ มันต้องมีผู้ที่ต้องรับรู้นะดังนั้นดังนั้นต้องเรียนสื่อมวลชนว่านะเเดี๋ยวสักครู่ผมเข้าไปที่สภ.ก็จะสั่งการอีกหลายเรื่องครับสารงานกับในส่วนของท่านรองผู้บัญชาการที่รับผิดชอบนะครับ ก็จะต้องเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดนะเพื่อนำไปไปเป็น หลักฐานนะแล้วก็พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะว่านะในเรื่องของกล้องวงจรปิดในเรื่องของสิ่งที่มีอยู่ใน ซี ซี ที วี ที่เขาเก็บไว้นะไม่ว่าจะเป็นในที่ตัวตัวตัวเครื่องในตัว ซี พี ยู ในตัวฮาร์ดดิสก์หรือว่าในตัวกล้องเองนะฮะให้เก็บไปทุกอย่างนะเพื่อนำมาประกอบในการพิจารณาในชั้นสอบสวนครับสั่งการให้ ผู้การ ภูธรจังหวัดนนทบุรีไปประจำสปกตรครับเพื่อให้การตรวจสอบในการดูขยายผลทุกอย่างให้เป็นไปด้วยความ รอบคอบรัดกุมครับ
เอกสารมีผลยังครับคำสั่งมีผลยังครับ
ผมยังไม่เห็นแต่ว่าทราบทราบจากโทรศัพท์จากลูกน้องแจ้งมา
อ๋อยังไม่ทราบว่ามีลงคำสั่งเมื่อไหร่มีผลเมื่อไหร่
ถ้ามีผลก็ต้องมีผลวันนี้นะครับ
แล้วจะให้ใครมารักษาการก่อนครับ
ยังไม่ทราบนะก็คงจะเป็นรองผู้บัญชาการที่อยู่ในพื้นที่ครับท่านใดท่านหนึ่งนะที่ที่ เห็นว่าเหมาะสมที่สุด
เบื้องต้นคำสั่งย้ายนี่เป็นผลมาจากการปล่อยปละละเลยหรือว่าการมีส่วนร่วมมีส่วนเกี่ยวข้อง
คือเรามีข้อตกลงกันอยู่แล้วครับโดยเฉพาะคำสั่งสองสามสี่นะถ้ามีการจับกุมอบายมุขนะในนั้นเขียนมาอยู่แล้วว่าอบายมุขถ้าเกี่ยวกับบ่อนการพนันยี่สิบคนขึ้นไปนะต้องมีผู้รับผิดชอบตั้งแต่ในระดับของสถานีตำรวจนะจนกระทั่งไล่ไปจนถึงระดับกองบังคับการนะหรือถ้าใหญ่มากๆนะก็อยู่ในข้อพิจารณาว่าจะไปถึงไหนต่อ
อืม ระดับนี้ก็ต้องระดับผู้การ
นะ ครับซึ่งการประชุมเมื่อวานนะลืมบอกไปท่านรองผบ.ตร.ท่านกำชับนักประชุมว่านับตั้งแต่ประชุมเมื่อวานต่อไปนะถ้ามีการจับกุมนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนหรือชุดไหนหรือท่านรักษาการสั่งให้ไปจับนะถ้ามีการจับกุมการพนันนะเลยยี่สิบรายขึ้นไปนะ พื้นที่รับผิดชอบ ถ้าห้าสิบรายขึ้นไป ผู้การรับผิดชอบ ถ้าร้อยรายขึ้นไปผู้จัดการรับผิดชอบครับ ครับผมชัดเจนนะ
ไม่ว่าจะเป็นภูธรหรือนครบาลใช่ไหมครับ
ทุกพื้นที่ครับ
มีเกินร้อย
เอ่อเกินร้อยนี่เดี๋ยวต้องมาดูครับเพราะว่าก่อนที่ท่านรักษาการจะสั่ง นะแต่ในในความ ละเอียดรอบคอบเดี๋ยวต้องไปตรวจ